เป็นพระนางที่แฟนคลับยกให้เป็นคู่จิ้น ถึงขั้นอยากให้เป็นแฟนกันจริงๆสำหรับหนุ่มบอยปกรณ์กับสาวมาร์กี้ ก็ไม่รู้ว่าหนุ่มต้องจุลชาติคนรู้ใจของสาวมาร์กี้จะรู้สึกยังไง ต้องไปฟังทั้งคู่ตอบ
ก็ดีความจริงแล้วคือสำหรับการที่เป็นคู่จิ้นเป็นคู่ขวัญอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกับคนก็ติดตามผลงานของเราเนาะแล้วก็แบบเหมือนกับว่าพอถ้าเกิดเราได้เจอกันเรื่องอื่นอีกคนก็ยังแบบติดตามดูใช่
ใช่ ตามมาดู ค่ะ
เมื่อกี้เป็นไงบ้างคู่จิ้นสำหรับเรา
สำหรับกี้ก็โอเคนะ คือเราเห็นคนดูเขาอินกับละคร มีความสุขเวลาแบบได้เห็นเราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนใกล้ตัวว่าไงบ้างอย่างพี่ต้องว่ายังไงบ้าง
อ๋อ คืออันนี้มันเป็นส่วนของเรื่องงานอะไรเงี้ย ก็เลยจะแบบว่าไม่ไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้กัน
อืม
เขาก็ไม่ซีเรียสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ได้คิด
ค่ะ
ใช่ไม่อยู่แล้วเพราะว่าผมกับ <chuckles> ไม่ต้องก็สนิทกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
รู้จักกันอยู่แล้วด้วย